สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาเรียน รู้เกี่ยวกับระบบนะครับ การอ่านซิมการ์ดของ iPhone ดีกว่า นี่ก็เป็นเครื่อง ไอโฟน หก นะครับ หลายๆท่านมีปัญหาเรื่องซิมการ์ดคำว่าไม่มีบริการนะครับ แล้วก็คำว่าไม่มีซิมการ์ด เราแยกกันไม่ออกนะครับ โอเค วันนี้เรามาทำความเข้าใจแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับ ภายในตัว iPhone เนี่ยนะครับ นี่เขาเรียกถาดซิมบนเมนบอร์ดนะครับ ถาดซิมตัวนี้เนี่ย มันจะทำงานได้ต่อเมื่อนะครับ มันมีการเสียบซิมเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเสียบซิม ถ้ามันอยู่ในสถานะแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องจะฟ้องว่าไม่มีซิมการ์ดหรือ no SIM card นะครับ นี่ก็คือระบบการทำงานของมัน ถ้าเราสังเกตสถานะของถาดซิมเนี่ย ในตัวเนี้ย เห็นไหมครับ เขี้ยววันนี้จะติดกับอันนี้ นี่คือสถานะที่ไม่มีซิมการ์ดเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไรเรามีการเสียบซิมการ์ดเข้าไป ตุ้ม เห็นไหมครับ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้อยู่ห่างกันทันที นั่นหมายถึงว่าสถานะเปลี่ยนไป จากไม่มีซิมการ์ดก็จะมีซิมการ์ด ถ้าซิมการ์ดดี ทุกอย่างดี มันก็จะมีสัญญาณนะครับ ขึ้นระบบ เอ ไอ เอส Detect to Move แต่ถ้าเมื่อไหร่ซิมการ์ดเสีย มันก็อาจจะขึ้นไม่มีบริการหรือซิมการ์ดไม่ถูกต้องนะครับ แต่สถานะตรงนี้ มันฟ้องว่ามีซิมการ์ดอยู่ด้านในนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดใส่ซิมการ์ด ถ้าซิมการ์ดดีนะครับ เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ มันขึ้นไม่มีบริการนะครับ แสดงว่าถาดซิมตรงนี้มันไม่ได้เสียนะครับ มันรับรู้ว่ามีซิมอยู่ด้านในนะครับ ถ้าซิมดี ซิมการ์ดดี ซิมการ์ดใช้งานได้อยู่ ถ้ามันขึ้นสถานะไม่มีบริการ นั่นหมายถึงว่าตัวเครื่องตัวรับสัญญาณของเมนบอร์ด มีปัญหาให้ไปแก้จุดนั้น แต่สำหรับท่านใด ที่เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วยังขึ้นว่าไม่มีซิมการ์ด นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวสัญญาณให้มาเล็งที่แผงตรงนี้แหละครับ เนี่ยแผงตรงเนี้ยแผงเหล็กตรงเนี้ย นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่ขาตรงนี้มันหลุดหรือขาตรงนี้มันช็อตหรือ ไอ้ตรงทองแดงที่มันอ่านซิมนะครับนี่ไอ้ตัวทองแดงที่เราเห็นกันนี่นี่นี่ตรงตัวทองแดงตรงเนี้ย มันจะสัมผัสกับตัวซิมตรงนี้ครับ นี่ ทองแดงตรงเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะสัมผัสกับตรงนี้ มันมีทั้งหมดหกช่อง นะครับ ถ้าช่องใดช่องหนึ่ง เขี้ยวมันไม่ถึงถาดซิม ก็เป็นไปได้ทำให้เครื่องอ่านว่าไม่มีซิมการ์ด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใส่เข้าไปแล้ว แล้วทีนี้เครื่องมันยังอ่านว่าไม่มีซิมการ์ด ให้เราเล็งเป้ามาที่ตรงตรงนี้ก่อนเลยอย่าไปเล็งเป้าตรงอื่น เล็งเป้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ดูว่าหนึ่งเหตุผลอะไร นะครับ บางครั้งไอ้ตัวนี้มันหัก นะครับเครื่องแสดงสถานะ มาชนกันแบบนี้มันก็ ไม่สามารถอ่านซิมได้ นะครับ วิธีการ test ง่ายๆเลยครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนี่ ใช้เหล็กนะครับดันอันนี้ออกให้มันห่างกัน นะครับเครื่องมันก็จะเข้าไปในโหมด มีซิมการ์ดนะครับซิมการ์ดไม่ถูกต้องหรือไม่มีสัญญาณ นี่แบบนี้แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันดีอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรใส่เข้าไปแล้วยังขึ้นว่าไม่มีซิมการ์ดอยู่อีกให้เล็งไปที่หกจุดนี้ ภายในหกจุดตรงนี้มันมีอะไร มาผมจะแกะให้ดู ขออนุญาตแกะแบบหยาบๆเลยนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ขออนุญาตแป๊บนะครับ มาไหนๆก็เรียนรู้กันแล้วอยากเรียนรู้กันใช่ไหมครับมาครับ ปัจจุบันนี้คนแยกไม่ออกเลยนะครับช่างบางช่างแยกไม่ออกนะครับไหนไม่มีบริการไหนไม่มีซิมการ์ดนะครับ มาผมจะแกะให้ดู รอสักครู่นะครับ โอเค ผมแกะให้ดูแล้วนะครับอ่ะมันอาจจะเยินๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวขอใส่ให้มันเข้าที่ก่อนให้มันดูสวยงาม เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นเงี้ยงอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ย เขี้ยวหกเขี้ยวตรงเนี้ยมันจะต้องสัมผัสกับ ถาดซิมตัวนี้ นะครับเมื่อไร มันสัมผัสกันครบทุกจุดรับรองได้ครับ จะขึ้นซิมการ์ดแน่นอน นะครับแต่ถ้าเมื่อไรเขี้ยวตรงนี้มันหักนะครับมันอาจจะไม่หักตรงนี้นะครับแต่มันอาจจะหัก อีกที่หนึ่ง นะครับ มันก็มีโอกาส ไม่อ่านซิมการ์ด อ่า ผมจะลอกพลาสติกนะครับนี่วิธีการทำงานของมันเมื่อใส่ซิมการ์ดปุ๊บนี่ผมจะให้ดูนะครับเมื่อเราใส่ซิมการ์ด ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมครับนี่ มันก็จะผลักตัวนี้ถอยหลัง นะครับผลักตรงนี้ถอยหลังแล้วก็ซิมจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของมัน นะครับแยกกันให้ออกนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู นะครับอ่ะผมจะแกะตรงนี้ออกนะครับ แกะตรงพลาสติกออก เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราดูเผินๆเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่แกะดูออกทั้งหมดเห็นไหมครับมันก็จะไม่หลุดนะ แต่พอเราแกะดูทั้งหมดนี่เห็นไหมครับ มันหลุดอยู่ตรงขั้วตรงนี้นะครับนี่ ตรงปลายตรงนี้มันหลุดนะครับแต่ภายนอกมันยังสภาพดี นั่นเราฟันธงไม่ได้ครับถ้าเราเห็นภายนอกเรายังไม่ได้แกะเราฟันธงไม่ได้เลยว่ามันจะขาดหรือมันหลุดตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับให้เราแยกอาการให้ออกก่อนว่า มันขึ้นว่าอะไรเครื่องฟ้องถ้าขึ้นว่าใส่ซิมการ์ดเนี่ยให้มาดูเลยนะครับให้มาดูจุดแรกที่ดูก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยจุดที่สอง ไอ้หกขาตรงนี้แหละครับ นะครับให้มาดูตรงนี้เล็งเป้าไปตรงนี้ก่อนเลยอย่าไปทำส่วนอื่นเราอาจจะหลงทางได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ เรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่ๆเพื่อนๆครับช่องหมีทำได้ มีอะไรก็จะมาบอกนะครับวันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ